ดกันว่าผลมันจะเป็นอย่างไรเนาะเช่นการละเมิดอำนาจศาล การที่ยื่นหนังสือต่อพนักงานอัยการบอกว่าคนนี้เนี่ยก้าวก่ายกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่าก็ประมาณ ละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่านี่แหละความจริงคืออะไรครับอัยการไม่ใช่เจ้าพนักงานไม่ใช่คนรับเรื่องร้องทุกข์กล่าวโทษถ้าจะถือกรณีเป็นการกล่าวโทษเนาะ เพราะว่า ตัวที่ไป ร้องหรือไปเขาเรียกว่าไปร้องอะเนาะถ้าเขาคนนั้นเป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาก็อาจจะรู้ตัวแล้วก็มาเป็นคนร้องทุกข์ได้นะเพราะว่าการร้องทุกข์นี่จะร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะครับก็คือตำรวจนั่นเองนะไม่ใช่ไปร้องที่อัยการ แต่การที่ไปร้องที่อัยการก็อาจจะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทำให้ปรากฏให้เยอะขึ้นหรือเปล่านี่ว่าอัยการได้รู้แล้วก็จะสั่งพนักงานสอบสวน ไปสืบสวนสอบสวนหน่อยคดีนี้แล้วส่งขึ้นมาฉันจะฟ้องประมาณนั้นหรือเปล่าเนาะ ก็แปลกดีที่ยื่นเหมือนกันยื่นไม่ถูกคนเนาะถ้าการร้องเรียนนี่ก็คือร้องเรียนคนที่ทำหน่วยงานที่ทำนะครับก็หรือคนที่ มีผลกระทบนั่นเองนะแต่ถามว่าตัวนี้เนี่ยวันก่อนก็บอกว่าเหมือนพูดเหมือนจะมีการ ใช้เงินใช้ทองในกระบวนการยุติธรรมคือในศาลเพราะว่าอัยการเนี่ยไปใช้เงินใช้ทองไม่ได้หรอกเพราะอะไร โอ้โหเขาเป็นฝ่ายโจทก์นะ แล้วคนต่อสู้ก็คือจำเลยไม่ได้ตัดสินนะอัยการไม่ใช่คนตัดสินเพราะฉะนั้นเนี่ยคงไม่ใช่อันนั้นแต่สิ่งที่พูดคนก็ได้ยินโดยทั่วไปนะว่านั่นเขาพูดว่าวงในก็คือวงในกลุ่มทนายกลุ่มยูทูบเบอร์นี่วงในเขาคุยกันก็แล้วแต่ไม่เชื่อนี่ไม่มีใครว่านะแล้วก็ไปร้องก็ไม่มีใครห้ามเพราะอะไรครับธรรมชาติของคนเนี่ยการที่อยากให้คนอื่นทำเหมือนเรานั่นคือเรื่องที่ยากที่สุด เพราะฉะนั้นโอ้สอนว่าทำดีหน่อยสิคนจะเป็นดีอะไรเนี่ยก็คืออยากให้คนอื่นทำเหมือนที่เราคิดว่าทำอย่างนี้มันดี เนี่ยเหมือนกันถ้าเราบอกว่าเอ้ยไม่เหมาะสมหรอกที่จะไปยื่นไปนั่นไปนี่ก็เหมือนกับเราอยากให้เขาทำเหมือนเราคือไม่ต้องยื่นเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดครับวิธีนี้เนี่ยมันจะทำให้เรานี่ปวดหัว เพราะฉะนั้นอยากยื่นก็ยื่นไปนะก็บางครั้งก็หัวเราะไป นะ ก็เหมือนกับยื่นนี่แหละไปยื่นอัยการก็หัวเราะไปยื่นไปมันถูกที่ถูกทางหรือเปล่าไหนบอกว่าจะไปยื่นอะไร อธิบดีผู้พิพากษาภาคไม่ไปยื่นเหรอ ผมอยากให้ยื่นทุกวันนะครับอยากยื่นทุกวัน บางคนว่าใช่แล้วทนายไม่ถูกร้องถูกยื่นถูกไอ้นี่โอ้โหคนที่เขาถูกร้อง ยื่นคำร้องนี่คนที่เขาถูกร้องเขาก็ไม่สะเทือนครับเพราะว่าอะไรมันไม่เข้าหลักกฎหมาย นะ เราร้องไม่ถูกที่ถ้าจะร้องว่ามีปัญหากับศาลละเมิดอำนาจศาลก็ต้องไปร้องที่ศาลนะ เขาบอกว่านี่ผิดมารยาททนายความก็ไปร้องที่สภาทนายนะ <laughs> อันนี้ไปร้องที่ไหน <laughs> ทำข่าวสองรอบสามรอบคืออัยการ อุ้ยคนละเรื่องเลยนะ ตัวนี้ก็ขอพับไว้อย่างนี้เพราะว่าอะไรพฤติกรรมเขานี่มีเยอะนะ ดังใหญ่ตอนนี้ดังมากเลยโอ้โหสงสัยนะคนจะดูนี่เวลาไลฟ์สดดังขนาดนี้น่าคนดูเป็นหมื่นเหมือนชัยพลนะเพราะดังมากแล้ว <laughs> แต่ไปดูไปพันกว่านะ <laughs> เนี่ย <coughs> ประเด็นนี้เราพูด จะเป็นแบบพูดเหมือนคนภายนอกหรือคนมีส่วนได้เสียก็แล้วแต่ ร้องอย่างนี้ไม่ได้เรื่อง นี่พูดอย่างเงี้ย จะมีอะไรใช่ไหมไม่ได้เรื่องไม่ถูก เรื่องร้องไม่ถูกที่ก็ต้องไปฟังป้าปารีสพูดบอกว่าร้องนี่ร้องยังไงทำยังไงเนี่ยป้าบอกเรียบร้อย อย่าให้มาก <laughs> อย่าให้มีแต่น้ำให้มีเนื้อหน่อยไปฟังครับโอ้โหแบบสุดยอด กรณีนี้คือ ที่อัยการผมเห็นไม่เยอะนะครับเพราะว่าผมก็มาดูช่วงสั้น FC บอกว่าไปดูหน่อยนะก็ไปดูก็ความจริงคอนเทนต์เราไม่มีอยู่แล้วนะก็ไปดูไปเห็น 3-4 อัน มุมหนึ่งคือคิดดีนะคิดว่าดีทำไมถึงว่าดีเช่นเขาบอกว่าอีกหน่อยนะก็คือไปร้องที่ป่าไม้นั่นเองอีกไปร้องหรือไปปรึกษากันผมไม่รู้นะเห็นถ่ายคลิปมานะจะร้องก็ร้องจะปรึกษาก็ปรึกษาจะใช้ก็ใช้ถ้าป่าไม้เป็นคนที่ต้องมารับคำสั่งเดี๋ยวก็ใช้ไปครับ แล้วก็เห็นคุยกันแล้วป่าไม้ท่านนี้ผมก็จำได้นะ จำได้แต่ก็ไม่เป็นไรแต่เขาบอกว่าอะไรเขาพยายามบอกออกสื่อมาว่าแค่คนคนเดียวนะ คืออันเดียวสค1อันเดียวที่จะเพิกถอนที่จะเอาที่ดินป่ามาขายยังพูดคำเดิมอีกนะโอ้สค1มันขายได้ก็ยังไม่เชื่ออีกเนาะก็ไปร้องเพื่อจะให้ยึดที่ตรงนี้ พ่อคนหนึ่งกับลูกสองคนสวนยางหรือชายคนหนึ่งที่ปลูกบ้านสวยแล้วก็สวนยาง ไปเลยไปร้องเลยเพราะอะไร ผมนี่คิดช่วยเขามานานแล้วนะผมไปกกอกมานั่งพิจารณาทำยังไงล่ะกฎหมายเขาบอกว่าสค1ต้องไปขึ้นศาลนะครับต้องไปยื่นคำร้องให้ศาลนี่จะโชคดีนะเพราะแทนที่จะได้ยื่นคำร้องเป็นจำเลยเลยทีนี้ถูกฟ้องนี่ อยากให้ป่าไม้ฟ้องจังเลยนะจ๊ะบอกเลยนะ <laughs> บอกเลยผมไม่ได้ว่าความให้หรอกมีคนว่าความอยู่แต่อยากให้ฟ้องเพราะอะไร ศาลนี่นะถ้ายื่นคำร้องคือการนำคดีขึ้นสู่ศาลฝ่ายเดียว ไม่มีคู่ต่อสู้ ถ้าศาลสั่งว่า พิเคราะห์แล้วเห็นว่า ผู้ร้องนะ ได้อาศัยทำกินในที่ดินนี้ มานานแล้ว จึง มีความเห็นมีคำสั่งว่าผู้บุคคลผู้ร้องดังกล่าวเป็นผู้มีสิทธิครอบครองนะ <laughs> หรือมีเป็นผู้ได้ทำกินในที่ดินดังกล่าวโดยการครอบครองและทำประโยชน์นี่ประมาณนี้ก็คือเขาเป็นแค่ ผู้แจ้งว่าเขาเป็นผู้ทำประโยชน์นะครับเพราะสค1ก็ได้แค่นั้นนะเลยบอกว่าผู้มีกรรมสิทธิ์ก็ไม่ได้ผู้มีสิทธิครอบครอง แบบน.3ก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น นั่นก็คือร้องฝ่ายเดียวไม่มีข้อต่อสู้พอจะมายื่นที่สำนักงาน ที่ดินก็บอกว่าเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเลย กกอกกตูมยื่นไปเขาว่าอะไรโอ้ยป่าไม้ยังไม่ว่างไม่มีคนมาซื้อมาชี้แนวเขตรีบไหม ถ้าไม่รีบก็เอาเงินที่เสียค่ารังวัดกลับไปก่อนคนละ26,000เอ้ย2,600ใช่ไหมแปลงละ2,600นี่ไปดูจากของพ่อครูมานะหรือที่ดินจะฟ้องผมด้วย <laughs> ผมก็ดูใบเสร็จเขาก็มีเนาะเอาขึ้นไปก่อนนี่ขนาดยื่นมา5 ปีแล้วนะ เนี่ยมันจะถูกหวยตอนนี้เองถูกฟ้องคดีถูกฟ้องคืออะไรครับมันเป็นการสู้กันสองฝ่าย ครั้งที่แล้วถูกหวยเราไม่เบิกเงินนะ ที่บอกว่าชัยพลเนี่ยครอบครองที่ป่าสงวนนะถ้าเราสู้ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเท่ากับเราไปเบิกเงินศาลจะได้พิจารณาว่าที่ตรงนี้เป็นของป่าไม้หรือของชัยพล ถ้าบอกว่าเป็นของชัยพลเพราะซื้อสค1มา ใช้สิทธิ์ในการครอบครองของสค1อันนั้นมันจบไปเลยปู่ก็ไม่ได้ย้าย เที่ยวนี้เนี่ย จะเล่นมาฟ้องเหมือนเดิมนะฟ้องเหมือนเดิมจะรื้อบ้านชัยพล จะไล่คนออกจากสวนยางเข้าล็อก เพราะอะไร มันจะดีกว่าคำร้องคำร้องมันไม่มีคู่ปะทะมันไม่มีคนปะทะศาลไม่อาจเรียกมาได้พอตัวนี้ฟ้องนะศาลก็จะเรียกเจ้าพนักงานไป เจ้าพนักงานป่าไม้ให้ไปรังวัดเลยที่ป่าไม้ถึงไหน แล้วที่สค1อยู่ตรงไหนถึงไหนก็จะเอาหน่วยงานสองหน่วยงานทีนี้ไม่ต้องรอป่าไม้มาชี้แนวเขตแล้ว เพราะในเอกสารมันมีอยู่แล้วว่าจดห้วย คุณไม่ชี้ได้ไง คุณไม่ชี้คุณจะไปบอกศาลไงแล้วเขาบอกจดป่าป่าถึงไหนคุณก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าคุณไม่รู้คุณจับเขานานแล้วเพราะอะไรเพราะเขาปลูกยาง เห็นไหม ทีนี้มันก็มีการพิสูจน์กันใช่ไหมแต่ก่อนผมนั่งคิดนะว่าเอ๊ะ ยังไงของพ่อครูนี่ต้องฟ้องศาล ผมก็ยังบอกบางคนนะ ไม่บอกว่าพ่อครูก็ได้บอกบางคนว่า ให้ไปให้เขายื่นไปยื่นที่ที่ดินเลย ถ้าที่ดินบอกว่าไม่มีคนรังวัดชี้แนวเขตก็บอกให้ที่ดินเนี่ยออกคำสั่งมาหน่อยทำเป็นใบสั่งหน่อยคือคำตอบเป็นคำสั่งมาหน่อยว่าที่ไม่ทำให้เพราะไม่มีคน ชี้แนวเขตเพราะอะไรเราจะเอาคำสั่งนี่ไปที่ศาลปกครอง เมื่อมีคำสั่งมาแล้วหรืออะไรมาแล้วนี่มันจะขึ้นสู่ศาลได้โอ้โหผมรอตัวนี้มานานนะพอบอกว่าจะฟ้องนี่โอ้ยชอบเลยมาครับมาเลย ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นจำเลยก็เป็นจำเลยก็ดีกว่าไม่ได้ที่ใช่ไหม เป็นจำเลย ก็แล้วแต่นะ <laughs> เพราะว่าบางทีนี่ไปฟ้องตำรวจตำรวจดูแล้วศาลก็อาจจะบอกว่าให้ไปพิสูจน์สิทธิ์ก่อนนะว่าที่ดินดังกล่าวอยู่ในสค1หรือว่าอยู่ในเขตป่าสงวน แล้วค่อยจะพิจารณาคดีอาญาเห็นไหมบางครั้งนี่ไม่ใช่อาญาจบก่อนแพ่งนะครับ ต้องไปทำแพ่งก่อนให้ได้ข้อยุติก่อนแล้วค่อยจะพูดเรื่องอาญา เห็นไหมมันได้พิสูจน์ไหมทีนี้มันก็ได้พิสูจน์ โชคดีจะมาหาบ้านกกอกแล้วเนี่ยจะบอกว่าโอ้ยเอาแค่ครอบครัวเดียวครับเอาแค่สองผัวเมีย เอาแค่คนคนเดียวที่รูปหล่อนะประมาณนั้นเอ้าคนอื่นเขาก็อยากได้สิทธิ์นะ <laughs> ทำไมไม่ฟ้องทุกคนล่ะถ้าป่าไม้จะคิดอย่างนั้นใครมีสองหนึ่งฟ้องเลย แล้วคุณจะอยู่ได้ไหมแค่นั้นแหละ ถามหน่อยคุณทำผิดกฎหมายน่ะคุณยังไม่รู้จริงๆเหรอว่าฟ้องเขามันผิดกฎหมาย เพราะตอนนี้เขาตีกลับมาคืออะไรครับ157จะมาเลยนะทีนี้ ก็วัดดวงสิครับ เราก็ให้คนที่ไปร้องนั่นแหละว่าความให้ครับเขาเก่ง <laughs> เขาเก่งบอกแล้วเนี่ย ในความโชคร้ายมันจะมีความโชคดีเพราะว่าแต่ก่อนการจะนำเจ้าพนักงานที่ดินไปชี้หรือ ป่าไม้ไปชี้นี่โอ้โหผัดแล้วผัดเล่า ผัดทีละ5 ปีไปตามพ่อครูนี่ตามจนเหนื่อยครับจนเอาเอกสารกลับคืนมา ใบเสร็จก็ยังแนบเป็นปึกอยู่เลยเห็นไหม นะที่บอกว่าที่ดินของรัฐแล้วใบเสร็จให้เข้ามาทำไมแล้วบอกว่าเหตุที่ทำไมบอกว่าเหตุที่ไม่วัดให้เพราะมันเป็นที่ดินของรัฐแล้วทำไมบอกว่าป่าไม้ไม่มีราชีแนวเขตเห็นไหมไอ้นี่มันก็ คำตอบมันอยู่แล้วคุณฟ้องเลยถ้าคุณเก่งนะผมบอกเลยนะ คุณพอลลี่ก็คนไม่ใจอ่อนขนาดกลัวขนาดต้องไปขอร้องคุณจะฟ้องฉันเลยประมาณนั้นเลยผมบอกเลยถ้าเห็นอย่างนั้นผมจะบอกคุณพอลลี่ให้เขาฟ้องเลยไม่มีค่าน้ำมันรถให้เขาหน่อยให้เขาไปฟ้องเพราะว่ามันจะได้จบไว คดีจะได้จบไวเพราะมันขึ้นศาลตอนนี้มันเป็นคู่คดีแต่ก่อนที่ร้องฝ่ายเดียวนี่ คือเรายื่นฝ่ายเดียวเพื่อให้ศาลไต่สวนอำนาจของเรานะ <laughs> อันนั้นยังจะมาติดอยู่ว่าเอ้ยป่าไม้ยังไม่ว่างไม่มีใครไปชี้แนวเขตค่ะเอากลับไปก่อนนะคะ ศาลจะสั่งฉันก็ไม่ว่างนะอาจจะมีแบบนั้นก็ได้แต่ถ้าฟ้องนี่ไม่มีคำว่าไม่ว่างครับเพราะคุณต้องไปชี้แนวเขตให้เสร็จก่อน ชี้ให้ชัดเจนว่าคุณแบบไหนเป็นแบบไหนศาลจะมาพิจารณาใหม่ว่าเอาพยานเข้าเบิกความกันก่อน ว่าความจริงแล้วนี่เชื่อว่ามันเป็นสค1หรือเป็นที่ป่าสงวน ถามว่าคุณจะแพ้เขาไหม ผมนี่ให้ 99% ไม่ใช่วงในนะครับผมเองนี่แหละบอก เพราะอะไรคุณเคยเพิกถอนเขาไหม ถ้าคุณไม่ยอมรับคุณเคยเพิกถอนสค1เขาไหม เขาอยู่โดยไม่มีใบสทกทำไมคุณไม่จับเขาตั้งแต่ก่อนทำไมคิดจะมาจับตอนมีใครบอกคุณเป็นลูกน้องเขาเลย นี่แหละรอดูครับมันเป็นหวยจะออกให้เขาทำเลยผมยิ่งอยากให้เขาทำนะ คุณ ชุ อ่านไม่ได้ครับCHU นะ RAK อ่านไม่ได้ <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่ซื้อสติกเกอร์ให้แต่อ่านไม่ได้นะไม่รู้สะกดยังไง นี่แหละ ก็จะเป็นรอยยิ้มนะว่าเอาฝากไปหาน้องพอลลี่เลย ดวงดีจะมาแล้วครับดวงดีจะมาแล้ว แต่ก่อนนี้ยังยากอยู่นะต้องวิ่งไปศาลไม่มีข้อพิพาทคือไม่มีคู่กรณีเที่ยวนี้จะมีคู่กรณีแล้วแค่เราอะไรเตรียมตัวไปประกันตัวถ้าเขาจะจับแต่ถ้าศาลให้ดูทางแพ่งก่อนนะให้มันจบก่อนเรื่องอำนาจอยู่กับใครนี่แล้วค่อยจะบอกว่าบุกรุกหรือไม่ ก็อาจจะ ไม่ได้ประกันตัวก็ได้ก็ดูก่อนครับให้เขาทำถ้าเขาไม่ทำนั่นแหละเราเสียหายเพราะว่าอะไรพวกเราต้องไปร้องเหมือนที่กำลังร้องเดี๋ยวนี้ ก็กำลังจะร้องอยู่นะ เพียงแต่ว่าถ้าเขาฟ้องสวยครับนี่คือประเด็นที่สองใช่ไหมเมื่อกี้ไปยื่นอัยการไม่ถูกจุดนะเพราะว่าอะไรต้องไปถามที่ฝรั่งเศสเขาว่าละเมิดอำนาจศาลก็ต้องยื่นที่ศาลไม่ใช่ยื่นอัยการครับถ้าจะฟ้องว่าเขาละเมิดอำนาจศาลโดยใช้เส้นทางพนักงานสอบสวนก็ต้องไปแจ้งตำรวจครับ ไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะเราไม่ใช่ผู้เสียหายเราก็บอกกล่าวโทษเพราะคดีอาญาใครเห็นทำการกระทำผิดก็กล่าวโทษได้นะครับไปกล่าวโทษที่พนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็จะเรียกไปสอบสวนเสร็จเห็นว่าละเมิดอำนาจศาลก็ ส่งไปอัยการอัยการฟ้องนะส่วนถ้ายื่นศาลนี่ศาลท่านพิจารณาเองไม่ต้องกลับลงไปตรงนั้นแต่ถ้าสังเกตให้ดีคดีที่อยุธยานี่ถูกฟ้อง2 ครั้งนะครั้งแรกคือศาลก่อนเจอไปก่อนรอบแรก รอบสองนี่ ทางตำรวจใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะผมสังเกตว่าอย่างนั้นนะแต่ต้องไม่เป็นไรท่านน้องพอลลี่ถูกฟ้องนะในคดีอย่างนี้แล้วชัยพลถูกฟ้องนี่ผมจะไปว่าความให้เลยนะอันนั้นไม่ได้ว่ามานานแล้วอย่างน้อยไปเจียม